ผู้สูงอายุล่าสุดเดือนธันวาคมสองห้าหกแปดใครมีสิบสามข้อนี้ครบได้เงินไปเลย แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาทดูเลยตัวคุณได้ไหม ผู้สูงอายุที่มีทั้งสิบสามข้อนี้ครบทุกข้อครับคุณจะได้เงิน แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า นะครับซึ่งบอกเลยว่าแต่ละข้อเนี่ย มีรายละเอียดที่ต้องทำแตกต่างกันออกไปนะครับเพราะว่า ในตรงนี้เนี่ย แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เนี่ยจะแบ่งเป็นเงินที่ได้จากหลายช่องทางนะครับดังนั้นเนี่ย แต่ละข้อก็จะเป็นช่องทางต่างๆนะมาดูกันครับว่า มีอะไรบ้าง เริ่มต้นครับที่ข้อที่หนึ่งครับคุณต้องได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รุ่นใหม่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่เนี่ยคือบัตรสวัสดิการที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้เงินนะครับ ก็คือเป็นบัตรสวัสดิการที่เป็นรุ่นใหม่จริงๆโดยบัตรสวัสดิการที่เป็นรุ่นใหม่อันนี้เนี่ย มีการเปิดลงทะเบียนไปแล้วนะครับโดยคุณต้องลงทะเบียนผ่านตรวจสอบมาตรผ่านอุทธรณ์ผลผ่านยืนยันตนผ่านซึ่งตรงนี้เนี่ยผม เราไม่ไปรายละเอียดมากมายนะครับแต่ให้คุณเข้าใจไว้ว่าคุณต้องได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่นี่คือข้อที่หนึ่ง แล้วเมื่อคุณได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่เท่ากับคุณจะได้เงินทั้งหมดที่เกี่ยวกับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับจะได้ครบทุกโครงการเลย แล้วมีอะไรบ้างล่ะไปข้อต่อไปนะครับที่คุณต้องผ่านนี่ข้อหนึ่งผ่านแล้วไปข้อสองต่อครับ การที่คุณจะได้บัตรโดยสมบูรณ์เนี่ยคุณจะต้องไม่เคยทำผิดกฎการใช้สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับซึ่งล่าสุดเนี่ยมีอยู่ห้ากลุ่มคนคนห้ากลุ่มนี้เนี่ยจะโดนยกเลิก สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปนะครับซึ่งอาจจะมีมากกว่านี้นะผมรวบรวมมามีมากขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าหากว่าคุณอยู่ในห้ากลุ่มคนนี้แล้วก็นะครับ ก็จะโดนยกเลิก ซึ่งห้ากลุ่มคนไหนบ้างล่ะ ก็ดูได้ท้ายวิดีโอนี้นะผมจะใส่รายละเอียดเอาไว้ให้ถ้าคุณเคยทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหลักๆแล้วคนที่โดนกันเยอะเนี่ยคือการแลกเงินสดครับเอาสิทธิ์ที่อยู่ในบัตรสวัสดิการไปแลกเงินสดไม่ว่าเงินอะไรก็ตามนี้ต้องระวังครับข้อที่สอง เมื่อคุณไม่ทำผิดกฎแสดงว่าคุณไม่ไปต้าน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของคุณเองนะครับ นี่ข้อสอง ข้อที่สามครับได้ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าไฟฟ้าค่าไฟฟรี ของผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์นะครับแล้วสำเร็จ ก็คือ เงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนอกจากคุณจะมีเงินปกติไม่ว่าจะเป็นเงินสามร้อยนะครับเงินเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเงินเดินทางแล้วก็เงินก๊าซหุงต้มแปดสิบบาทต่อสามเดือนคุณยังมีเงินในส่วนของค่า ไฟนะครับค่าไฟ ซึ่งค่าไฟตรงนี้จะได้สามร้อยสิบห้าสำหรับคนที่ลงทะเบียนรับค่าไฟฟรี หากคุณยังไม่ลงทะเบียนรับค่าไฟฟรีครับต้องลงทะเบียนให้แล้วเสร็จให้เรียบร้อยก่อนที่จะถึง วันที่ได้เดี๋ยวผมจะสรุปวันให้หมดด้วยนะครับว่าได้เงินตลอดทั้งเดือนธันวาเนี่ยมีเงินอะไรบ้างเข้าบ้างนะครับ นั้นเนี่ยต้องได้ตรงนี้ลงทะเบียนสิทธิ์ค่าไฟฟรีให้เรียบร้อยครับ นะนี่คือในส่วนของข้อที่สามครับและคุณจะได้สามร้อยสิบห้าบาท ข้อที่สี่ครับคุณต้องลงทะเบียนสิทธิ์ค่าน้ำประปาฟรีครับอยู่ในหมวดของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่นะในหมวดนี้เนี่ยก็คือถ้าหากคุณลงทะเบียนรับค่าน้ำฟรีจะได้หนึ่งร้อยบาทแต่ไม่ว่าจะใช้น้ำใช้ไฟต้องไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทถึงจะได้ใช้สิทธิ์นะครับแต่ค่าน้ำเนี่ยใช้ไม่เกินหนึ่งร้อยก็ฟรี ใช้เกินหนึ่งร้อยแต่ไม่เกินสามร้อยสิบห้าได้ส่วนลดหนึ่งร้อยบาท นะครับแต่ต้องไปลงทะเบียนนะครับหากคุณต้องการจะลงทะเบียนไม่ว่าจะเป็นค่าไฟหรือลงทะเบียนค่าน้ำทั้งข้อสามข้อสี่ตรงนี้พิมพ์บอกมาได้ครับว่าต้องการลงทะเบียนรับค่าไฟฟรีค่าน้ำฟรีนะครับ ต้องการลงทะเบียนรับค่าน้ำค่าไฟฟรีพิมพ์บอกมาเพราะว่ามันอยู่ในคลิปเดียวกันนั่นแหละวิธีการลงทะเบียนรับค่าน้ำค่าไฟฟรีเนี่ยทำได้อย่างไรผมมีบอกเอาไว้แล้วนะครับคุณสามารถไปทำตามรายละเอียดในคลิปนั้นได้เลย นะ ตรงนี้หลายๆคนสอบถามกันมาด้วยนะครับว่าสี่ร้อยสิบห้าบาทตรงนี้ได้ยังไงก็ได้แบบนี้แหละไปลงทะเบียนตามคลิปนั้นเลย นี่ข้อที่สี่ ข้อที่ห้าครับเป็นผู้สูงอายุในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นผู้พิการนะหากเป็นผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นผู้พิการและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจะได้เงินสองร้อยบาท ซึ่งสำหรับเงินจำนวนสองร้อยบาทตรงนี้ครับก็จะมีการโอน ให้คุณเป็นประจำนะครับโดยตามหลักแล้วเนี่ยจะโอนให้ทุกวันที่ยี่สิบของทุกเดือน ก็ธันวาคมเนี่ยวันที่ยี่สิบตรงกับวันเสาร์ ดังนั้นก็จะได้เร็วขึ้นครับเป็นวันที่สิบเก้านะครับตรงกับวันศุกร์ ดังนั้นเนี่ยวันวันศุกร์ที่สิบเก้าก็จะได้อีกสองร้อยบาทนะครับ เงินค่าไฟค่าน้ำก็ได้วันที่สิบแปดนะวันที่ค่าน้ำค่าไฟออกสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าแล้วแต่วัน แล้วก็เงินที่คุณจะเข้าไม่ว่าจะเป็นสามร้อยเงินธงฟ้าเงินข้าวหุงต้มเงินเดินทางเนี่ยอันนี้มันเข้าตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาแล้วนะครับ โอเค อันนี้คือข้อที่ห้านะ ข้อที่หกครับได้เคยลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุอันนี้ข้อที่หนึ่งถึงห้าเนี่ยคือโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับคนที่เป็นผู้สูงอายุ ทีนี้ข้อหกจะเป็นอีกโครงการละชื่อว่าโครงการเบี้ยผู้สูงอายุครับสำหรับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยสามารถได้สูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทสำหรับผู้สูงอายุที่อายุตามเกณฑ์ที่กำหนดก็คือณปัจจุบันคือเก้าสิบปีขึ้นไปนะครับหากอายุยังไม่ถึงเก้าสิบปีครับจะได้เรทตามขั้นบันได นะหกสิบ หกสิบเก้าได้หกร้อย เจ็ดสิบ เก้า เจ็ดร้อย แปดสิบ แปดสิบเก้าได้แปดร้อยเก้าสิบปีขึ้นไปได้ หนึ่งพัน บาท นะครับ แต่ก็ต้องไปลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุเหมือนกันถ้าคุณยังไม่ลงทะเบียนครับรีบไปลงทะเบียนเพราะว่าต้องลงทะเบียนล่วงหน้าเงินคุณจะได้ในวันที่เก้าธันวาคมนะครับจำนวนเนี่ยสูงสุดคือ หนึ่งพัน บาท แต่ก็ต้องลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุหากต้องการลงทะเบียนพิมพ์บอกมาได้เลย ต้องการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ แล้วไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยครับนี่ข้อหก นี่โครงการที่สองนะ ข้อที่เจ็ดครับเป็นโครงการต่อไปที่สามครับคือโครงการ ของคนที่ลงทะเบียนผ่านนะครับจะได้รับเงินในส่วนของเบี้ยความพิการสำหรับเบี้ยความพิการเนี่ยจะต้องลงทะเบียนหากคุณยังไม่ลงทะเบียนรับเบี้ยความพิการครับนี่คือโอกาสที่คุณต้องไปลงทะเบียนแล้ว เมื่อคุณลงทะเบียนรับเบี้ยความพิการเรียบร้อยครับ คุณจะได้ในส่วนของตรงนี้ สำหรับเบี้ยความพิการเนี่ยจะได้สูงสุดนะครับ ก็คือถามผู้สูงอายุคือแปดร้อย ถ้าเป็นอายุต่ำกว่าสิบแปดได้ หนึ่งพัน นะครับตรงนี้แต่ก็ต้องไปลงทะเบียนรับเบี้ยความพิการเหมือนกันซึ่งอันนี้ดูง่ายๆครับหากว่ามีบัตรประจำตัวความพิการก็จบ ถือว่าสามารถลงทะเบียนแล้วผ่านได้ครับนี่ข้อเจ็ดไม่ว่าจะเป็นผู้พิการประเภทไหนก็ได้ นะต่อไปครับก็คือข้อที่แปดนะข้อเจ็ดเนี่ยถ้าหากลงทะเบียนต้องการลงทะเบียนรับเบี้ยความพิการพิมพ์บอกมาได้ต้องการลงทะเบียนรับเบี้ยความพิการ ข้อที่แปดเป็นอีกโครงการละโครงการที่สี่แล้วนะเป็นผู้สูงอายุที่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรครับ เงินอุดหนุนบุตรเนี่ยเป็น ผู้สูงอายุบางคนเนี่ยมีบุตร นะครับตั้งตอนอายุเป็นผู้สูงอายุ แล้วบุตรของคุณเนี่ยผ่านเกณฑ์ที่กำหนดครับก็คืออายุยังไม่เกินหกปี คุณสามารถรับเงินอุดหนุนบุตรได้จำนวนเงินเนี่ยหกร้อยบาทในวันที่เก้าธันวาคมเหมือนกัน ตรงนี้ก็ต้องไปลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรครับรายละเอียดเงื่อนไขวิธีการถ้าหากต้องการลงทะเบียนพิมพ์บอกได้ว่าต้องการลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนบุตรเดี๋ยวผมจะส่งวิธีการไปให้ นี่ข้อแปดครับ ข้อที่เก้าครับเป็นโครงการอีกอันหนึ่งนะครับ อ่าโครงการที่ห้าแล้วใช่ไหมเป็นผู้สูงอายุที่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตร เงินสงเคราะห์บุตรครับเป็นเงินที่มอบให้กับผู้สูงอายุ นะก็ ตรงนี้เนี่ยจะมีการมอบให้คุณนะครับทุกสิ้นเดือน นะครับ อ่า หากคุณยังไม่ได้ลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรเนี่ยต้องไปลงทะเบียนเงินให้เรียบร้อยเพื่อจะไม่พลาดที่จะได้รับเงินตรงนี้นะครับสำหรับข้อที่เก้านะครับซึ่ง สำหรับใครยังไม่ลงทะเบียนก็ต้องไปลงทะเบียนจะได้สูงสุดอันนี้ สามพัน บาทเลยสำหรับข้อที่เก้าครับ เอามาดูรายละเอียดเงื่อนไขโครงการกันทั้งหมดนะครับนี่คือข้อที่เก้าแล้วนะต่อไปครับข้อที่สิบ ได้รับสิทธิ์นะครับเป็นเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยครับเป็นเงินแปดร้อยบาทนะครับตรงนี้ในวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับเงิน ใน สิบเอ็ด สิบสอง สิบ ในรอบก่อนนะครับที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะครับ นะแล้วก็ไม่รับเงินในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกา ยี่สิบสี่ ตุลาเนี่ยไม่ได้เงินก็จะได้เงิน ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกร้อย อ่า แปดร้อย บาทนะครับ ข้อสิบ ข้อที่สิบเอ็ดครับบัญชีธนาคารที่ให้ไว้กับทางภาครัฐเนี่ยยังเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบัน ก็จะได้รับเงินนะครับโอเค แล้วก็ ตอนนี้คุณต้องเปิดบัญชีให้ใช้งานทุกทุกโครงการเลยนะที่เล่ามาทั้งหมดถึงจะได้ใช้เงินต่อไปคือข้อที่สิบสองก็คือได้เงินแปดร้อยห้าสิบบาทสำหรับในเดือนธันวาคมคนละครึ่งพาร์ทในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอันนี้เนี่ยเงินโครงการตรงนี้ครับเป็นเงินเพิ่มกำลังซื้อพิเศษมาให้ในเดือนพฤศจิกากับธันวา ได้เดือนละแปดร้อยห้าสิบบาทรวมเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับแบ่งเป็นพฤศจิกาแปดร้อยห้าสิบธันวาแปดร้อยห้าสิบดังนั้นธันวาก็จะได้แปดร้อยห้าสิบบาทครับเข้าได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาเหมือนกัน นะนี่วันที่อันนี้ข้อที่สิบสองครับ ข้อที่สิบสามครับคุณต้องรู้และเข้าใจว่าเงินแต่ละชนิดที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยทั้ง สิบสามข้อตรงนี้เนี่ย สิบสองข้อนะครับสิบสามข้อเข้าวิธีที่ต่างกันแล้วมีวิธีใช้ที่แตกต่างกันนะบางอันเนี่ยได้เป็นเงินสดบางอันได้เป็นสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบางอันได้เป็นสิทธิ์ต่างๆอย่างเช่นเงินบัตรสวัสดิการเข้าในบัตรสวัสดิการครับบัตรประชาชนรุ่นใหม่เงินเบี้ยผู้สูงอายุเงินเบี้ยความพิการเงินอุดหนุนบุตรเงินสงเคราะห์บุตรตรงนี้โอนเข้าบัญชีธนาคารที่คุณได้ให้ไว้แต่ละโครงการ ถ้าคุณบัญชีเดียวกันก็ได้บัญชีเดียวกันเงินเบี้ยความพิการ เงินผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะโอนเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนนะครับแล้วก็เงินในโครงการ ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยแปดร้อยเนี่ยก็ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเหมือนกัน นะโอเคครับเมื่อคุณผ่านครบทั้งสิบสามข้อมาดูเงินที่คุณจะได้ทั้งหมดครับพร้อมสรุปวันแต่ละวันได้เลย วันที่หนึ่งธันวาครับได้สามร้อยบาทแล้วก็รวมถึงได้ แปดร้อยห้าสิบบาทด้วย เงินเพิ่มกำลังซื้อคนละครึ่งนะครับ ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็แปดสิบบาทต่อสามเดือนการหุงต้มนะครับแล้วก็เจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่าเดินทางผมไปเร็วหน่อยนะแล้วก็สิบแปดครับค่าน้ำค่าไฟค่าไฟได้สามร้อยสิบห้าค่าน้ำได้หนึ่งร้อยบาทโดยรายละเอียดก็คือค่าไฟต้องไม่เกินสามร้อยสิบห้าได้ใช้ไฟฟรี นะ ใช้เกินสามร้อยสิบห้าไม่ได้รับความช่วยเหลือค่าไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าได้ส่วนลดหนึ่งร้อย ค่าไฟไม่เกินหนึ่งร้อยได้ใช้น้ำอ่ะค่าน้ำค่าน้ำไม่เกินสามร้อยสิบห้าได้ส่วนลดหนึ่งร้อยค่าน้ำไม่เกินหนึ่งร้อยได้ใช้น้ำฟรี ค่าน้ำเกินสามร้อยสิบห้าไม่ได้รับความช่วยเหลือนะครับ โอเค ไปต่อครับผู้สูงอายุผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ ก็ปกติได้ทุกวันที่ยี่สิบแต่จะได้วันที่สิบเก้าธันวาก็ได้สองร้อยบาท แล้วก็เงินเบี้ยผู้สูงอายุได้สูงสุดคือ หนึ่งพัน บาทสำหรับคนที่เก้าสิบปีขึ้นไปนอกนั้นก็จะเป็นตามขั้นบันไดอย่างที่ผมได้เล่าให้ฟัง ตัวอย่างของเงินที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับเริ่มแต่หกสิบปี นะ แล้วผู้สูงอายุที่เป็นผู้พิการจะได้อีกแปดร้อยบาทสำหรับคนที่ เป็นผู้สูงอายุผู้พิการที่มีอายุสิบแปดปีขึ้นไป แล้วก็อันนี้ก็คือเงินนะครับเงินอุดหนุนบุตรครับจะได้หกร้อยบาท สำหรับมาตรการช่วยเหลือค่าเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจนถึงอายุหกปีนะครับ ได้วันที่เก้าธันวาผู้สูงอายุก็ได้วันที่เก้าธันวา แต่ผมสรุปวันให้แล้วก็เงินสงเคราะห์บุตรครับได้วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเลยเป็นสิ้นปีเลย ก็จะได้สูงสุด สามพัน บาท สำหรับผู้ประกันผู้ปกครองที่เป็นผู้ประกันตนมาตราสามสาม สามเก้าจ่ายเงินสมทบสิบสองเดือนภายในสามปีนะครับสามสิบหกเดือนเนี่ยคุณจ่ายน้อยสิบสองเดือน แล้วก็มีบุตรอายุไม่เกินหกปีเต็มมีหนึ่งคนเนี่ยได้ หนึ่งพัน บาทสองคนได้ สองพัน สามคนได้ สามพัน บาทโอเคนะครับ แล้วก็เงินได้รับเงินสงเคราะห์เพื่อการชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยวันที่ยี่สิบสี่ธันวานะครับแต่ตรงนี้เนี่ยคุณจะต้องช่วยรัฐหน่อยคือการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนครับวันที่สิบเก้าธันวาคมต้องผูกให้เรียบร้อยเพื่อพร้อมรับเงิน แล้วคุณต้องเป็นคนที่ไม่เคยได้รับเงินในส่วนตรงนี้เนี่ยมาก่อน นะถ้าคุณเคยได้เงินตรงนี้แล้วแปดร้อยจะไม่ได้อีกแล้ว แล้วก็แปดร้อยห้าสิบบาทครับ อันนี้ที่ผมได้เล่าให้ฟังเป็น โครงการคนละครึ่งนะครับของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแปดร้อยห้าสิบบาท เมื่อรวมกันทั้งหมดครับคุณจะได้ทั้งหมดเนี่ย แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท ใน แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาทจะประกอบไปด้วยเงินผมจะไล่เป็นวันเลยนะ สามร้อยแปดสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยอันนี้คือวันที่หนึ่งหมดเลยหนึ่งธันวานะครับสามร้อยสิบห้านะครับ อ่าแปดร้อยห้าสิบตรงนี้หนึ่งธันวาผมเดี๋ยวไล่ทีละวัน สามร้อยสิบห้ากับหนึ่งร้อยเนี่ยอันนี้คือวันที่ค่าน้ำค่าไฟออกวันที่สิบแปด สิบแปดนะครับค่าน้ำค่าไฟออกแล้วก็สองร้อยเนี่ย คือวันที่ สิบเก้านะครับ เป็นเงิน บัตรสวัสดิการรัฐสำหรับผู้พิการ หนึ่งพัน บาทเป็นเงินเบี้ยผู้สูงอายุ จะได้วันที่เก้า เบี้ยความพิการได้วันที่เก้าเงินอุดหนุนบุตรได้วันที่เงินเบี้ยพิการแปดร้อยนะครับเงินอุดหนุนบุตรหกร้อยได้วันที่เก้า สามพัน บาทเนี่ยเป็นเงินสงเคราะห์บุตรนะครับได้วันที่สามสิบเอ็ด ธันวา แปดร้อยนะครับได้วันที่ยี่สิบสี่ธันวาเป็นเงินผู้สูงอายุ ผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับคุณลองไปทบทวนในคลิปในรายละเอียดที่ผมได้เล่าแต่ละโครงการนะครับเมื่อได้ทั้งหมดเนี่ยคุณจะได้ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า สูงสุด ทีนี้เนี่ยบางคนนะครับ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บางคนเนี่ยอาจจะไม่ถึง แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เพราะว่าคุณอาจจะไม่ผ่านในบางโครงการคุณก็ลองไปบวกเอานะครับคุณผ่านในโครงการไหนก็บวกคำนวณเอา นะครับโอเค อ่ะนี่ก็คือมาฝากกันหากคุณคือคุณไม่จำเป็นต้องผ่านทุกโครงการนะเพราะว่าบางโครงการเนี่ยคุณไม่เข้าคุณสมบัติก็ไม่ได้แค่นั้นเองไม่ต้องกังวลครับแต่อันนี้เนี่ยผมทำคลิปนี้เพื่อจะให้คุณเห็นภาพใหญ่ ที่สุดว่าคุณเนี่ย ถ้าคุณผ่านคุณสมบัติข้อไหนก็ไปลงทะเบียนในข้อนั้นคุณจะได้เงินเพิ่มมากขึ้นจุดประสงค์คือต้องการให้คุณได้เงินเพิ่มอย่างที่ผมได้ถามทุกท่านครับว่าคุณเป็นกลุ่มผู้สูงอายุหรือผู้ดูแลผู้สูงอายุเพราะว่ามันจะมีผลที่จะทำให้คุณได้รับเงินมากขึ้นนะครับโอเคนี่ก็คือข้อมูลที่มาฝากทุกท่านนะ อยากจะรู้ข้อมูลไหนเพิ่มเติมเนี่ยพิมพ์มาบอกกันได้นะครับคลิปสำคัญเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่เอาไว้ที่ท้ายวิดีโอนะก็ไปดูได้รายละเอียดต่างๆครับต้องการลงทะเบียนในโครงการไหนพิมพ์บอกมาได้ไม่ว่าจะเป็นเงินสงเคราะห์บุตรเงินอุดหนุนบุตรเงินเบี้ยความพิการเงินเบี้ยผู้สูงอายุนะครับ นะพิมพ์บอกมาได้เลยหรือต้องทะเบียนค่าน้ำค่าไฟฟรีพร้อมพิมพ์บอกมาได้เลยโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับพิมพ์บอกเจาะจงมาให้ก็ดีนะหรือจะพิมพ์ว่าต้องการลงทะเบียนทุกโครงการเลยก็ได้นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ